ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ไปช็อป Dior ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก่อนอื่นขอบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะ ตั้งแต่เราไปได้ Rolex มาเรือนที่ใส่อยู่นี่นะคะ แล้วก็ไปได้น้อง Chanel มา แล้วก็ไปได้น้อง Dior มา คือเท้าความจากคลิปก่อนๆเนี่ย เราอะตั้งใจว่าเราอะจะไม่ซื้อและ Chanel เพราะว่าเขาบริการไม่ค่อยดี แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวครั้งที่แล้วที่ไป Dior อะคุณพนักงานบริการดีนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีของที่เราอยากได้ ทีเนี้ยหลายๆวันก่อนหน้าเราก็ว่าเราอยากจะไป Dior เพื่อที่ไปเก็บของที่เราอยากได้สักทีแวะไปถามดูว่าเขามีของมาไหม แต่ก็ไปไม่ถึงในหลายๆครั้ง จนกระทั่งสุดท้ายวันนี้ก็ไปถึงแล้วนะคะ <laughs> เข้าไปถึงช็อป Dior ค่ะ เหตุการณ์คล้ายๆเดิมเลย พนักงานมาทักทาย เราก็พูดเหมือนเดิมว่าอยากมาดู card holder อันนึง คือเคยมาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีของเนี่ย เราก็เลยกลับมาอีก ถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่มีอ่ะ พอจะช่วยลงชื่อไว้แล้วแล้วบอกเราได้ไหม อันเนี้ยพูดพูดเองคนเดียวทั้งท่อนนะ แต่เรารู้สึกว่าช่วงหลังๆอ่ะ คือเขาไม่ได้ฟังเราแล้ว เหมือนแบบเราพูดเยอะเกินไป เขาก็เดินไปหาของแล้วเขาก็บอกเราว่าไม่มี ตาม step ไม่มี card holder เราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นขอดูหน่อยมีอะไรก็ได้แบบเนี่ยมาครั้งที่สองแล้ว เออขอขอดูหน่อย เขาก็เอามาให้ดูมันแล้วก็ไม่ค่อยเจอรุ่นที่ชอบเท่าไหร่ แบบหันไปถามคุณสามีพี่ช่วยหน่อยดิแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะจะบอกเขายังไงให้มันแบบดูไม่แย่อะคือรักษาภาพพจน์หน่อยไม่ใช่ที่ไปไปไปประกาศว่าฉันเป็นคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบแย่อะไรอย่างงี้สามีก็เลยพูดให้เขาเป็นคนสุภาพนะเวลาเขาพูดอะไรมันก็จะแบบออกมาดูนุ่มละมุนเออเขาก็พูดให้ขอลงชื่อไว้ได้ไหมหรือว่ามีวิธีการไหนที่แบบอยู่รับรับแบบรับคำขอว่าเราอยากได้รุ่นนี้จดไว้หน่อยเนี้ยแล้วก็แบบถ้ามาเราก็ message มาบอกหรือโทรมาบอกได้ไหมเพราะยังไงเราก็อยู่ที่นี่เรามาได้ตลอดอยู่แล้ว พนักงานก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นคนที่นี่เหรอ <laughs> เออสามีก็บอกอืมใช่เขาก็บอกเดี๋ยวนะแล้วเขาก็ไปเปิดตู้ข้างหลังร้านเอานั่นเอานี่เอานี่เอานู่นเอานู่นออกมาให้เยอะมากแบบคือเหมือนกับว่าถ้าเทียบสถานการณ์ตอนแรกที่เราเดินเข้าไปอ่ะถ้าเราถาม A เขาบอกไม่มีมันก็คือหลังจากนั้นมันก็จะเป็นความเงียบเราถาม B เขาบอกไม่มีเขามันก็จะเป็นความเงียบคือเขาจะไม่พูดอะไรเยอะกว่าที่จะตอบคำถามเราแต่พอเราบอกว่าเราเป็นคนที่นี่ปุ๊บอะเขาจะพยายาม present ของเหมือนกับบางทีเราไม่ได้ถามเขาก็ไปเอามาให้ดูแบบคือพฤติกรรมมันเปลี่ยนจริงๆนะเขาก็ไปเอาอื่นๆมาให้ดูเยอะไปหมดเลยรวมไปถึงคอลเลกชันที่กำลังจะวางขายซึ่งวันนั้นน่ะยังไม่ได้จัด display เขาก็เป็นคนบอกเราเองนะว่ามันอาจจะต้องขึ้น display คืนนี้สำหรับพรุ่งนี้แต่ว่าเขาเอามาให้ดูก่อนก็ไหนๆอยู่ก็มาแล้วก็ดูไปเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าปกติสำหรับการไปซื้อแบรนด์เนมหรือเปล่า แต่เขาเอามาให้ดู คือมันก็ไม่ได้มีคนเยอะในร้าน แล้วมันก็ค่อนข้างแบบหกโมงอะไรอย่างงี้ แล้ววันธรรมดา หกโมงครึ่งวันธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เอามาให้ดู ก็เป็นคอลเลกชันที่ทุกคนคงเห็นแล้วอะ ป่านเนี้ย มันก็เป็นแบบ เอ่อ สีส้ม สีชมพู สีฟ้า สีสดสด สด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 แบบ แบบ summer อะ อืม เราก็แบบว่า เราก็ เราก็บอกว่าเรา เราไม่ได้ เราไม่ได้จริงๆ คือสีเหล่านี้เราเคยชอบนะ แต่เรารู้สึกว่าเราอายุเยอะแล้ว เรา เราถือไม่ได้หรอก นางก็ไปเอารุ่นอื่นๆ รุ่นคลาสสิก สีเบจ สีนูด ไม่รู้เรียกสีอะไร อืม ที่เขาบอกว่าเนี่ยแบบหายากมากเลยนะ มีใบเดียวเก็บเอาไว้อะไรทั้งนั้นก็มี story ของนาง ซึ่งมันก็น่ารักมากจริงๆ พวกแบบ สีนูด สีฟ้า สีชมพู สี สีที่มันแบบ soft ๆ สี neutral อะ เอามาให้ดูหลายแบบเลยอะ จากตอนแรกที่บอกว่าไม่มี <sighs> เราเราก็รู้สึกแบบปวดหัวเหนื่อยใจ สุดท้ายเราก็เลยบอกว่าเราอะจะมาเอาแค่แบบ card holder เท่านั้นเอง พอรู้สึกว่าติดใจ ถึง ถึงแม้ว่าในวงเล็บคิดในใจถึงแม้ว่าเราจะได้จาก Chanel มาแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ของ Dior เออ เขาก็ เขาก็บอกว่า งั้นเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปหาให้เพิ่ม ก็มีการแบบไปหาแล้วก็เอามาให้ มัน <sighs> ไม่รู้จะพูดยังไงอะ พูดแล้วบางทีไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ของการที่จะต้อง พยายามซื้อแบรนด์เนมอะไรแบบนี้ ก็ พยายามมองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่จะได้เขามาแล้วกัน เออ ทีเนี้ย อ่ะ มาถึงกองกระเป๋าที่แบบมาอยู่ตรงนั้นมาอยากได้หลายใบเลยกลายเป็นว่าจากตอนแรกอะที่ไม่มีของแล้วจะเดินออกอะพอเรื่องเปลี่ยนนิดเดียวอะกลายเป็นว่าอยากได้สามสี่ใบเลยอะแต่คือคิดดูคุณผู้ชมค่ะเพิ่งถอยโรเล็กเพิ่งถอยชาแนลมาสองใบ แล้วอันนี้จะซื้ออีกสามสี่ใบคือแบบ ไม่ได้ <laughs> สามีฟ้องหย่าแน่ๆเลย วงเงินบัตรก็ไม่พอแล้วคือสามีอะพูดเลยวงเงินบัตรเต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> เราก็บอกไม่เป็นไรน้องเอาบัตรอื่นมา แต่สามีก็บอกว่าใจเย็นๆไหมใจเย็นไหมเรากระจายไหมคือเราจะซื้อติดกันรวดๆๆๆอย่างเงี้ยไม่ได้เออเขาก็พูดถูกนะแล้วเราก็ตั้งใจว่า ขอเขามาดูแค่ card holder กะว่าแบบไม่เกินห้าร้อยอ่ะแต่เราจะมาจบที่แบบห้าหกพันไม่ได้อย่างเงี้ยเออคุณ เอส เอ ก็เข้าใจทั้งนั้นที่เราคุยภาษาไทยกันเขาก็บอกว่า you ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างวันนี้ก็ได้ you อยากได้อะไรเอา WhatsApp ไปเท็กซ์มาบอกเนี่ยถ่ายรูปไปเลยแล้วอยากได้อะไรอ่ะหรือว่าแบบวันนี้ไม่เอาเรากลับไปนอนคิดแล้วนอนไม่หลับหรือเปลี่ยนใจหรือเข้าไปดูในเว็บแล้วมีอย่างอื่นที่อยากได้เพิ่มอ่ะ WhatsApp มาบอกเขาแล้วเดี๋ยวถ้าเขาพูดนี้เลยนะถ้าเขาไม่มีอ่ะเขาก็จะลองดูว่าเขาหาจากที่ไหนให้ได้ คือแบบ นิยายปรัมปราที่ทุกคนเล่ากันมามันมีจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องจับจุดให้ได้เท่านั้นเองว่า จะต้องพูดยังไงเออถึงจะได้มาสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเลือกเขามาได้หนึ่งชิ้น ต้องยอมว่าเอาแค่หนึ่งชิ้นพอถึงแม้ว่าจะอยากได้หลายๆชิ้นก็ตาม น่ารักมากเลย มีแบบหลายแบบ เดี๋ยวขึ้นรูป insert ให้ดู คือไม่ได้ถ่ายเยอะนะ เพราะว่าในความรู้สึกส่วนตัว การที่เราเข้าไปแล้วก็ถ่ายคลิป ถ่ายรูปเยอะๆอ่ะ อันนี้อาจจะแล้วแต่นะ แต่เราโตมาในยุคสมัยอีกแบบ แบบยุคสมัยแบบนึง บางคนอาจจะโตมาอีกแบบนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ได้มีผิดมีถูกนะ มันเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ก็คือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปถ่ายเยอะๆอ่ะ เราจะเป็นเหมือนแม่ค้า อืม คือถ้าเราถ่ายทุกอัน เราก็ถามราคาทุกอัน มันจะรู้สึกเหมือนเราชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เราถามราคา แล้วเราก็ถ่ายแล้วเราเอาไปให้คนอื่นดูหรือเปล่า แต่แบบโอเคบางทีถ้าเกิดว่าเราลองลองหลายๆอันแต่รู้สึกอ่ะเราชอบอันนี้แต่เราไม่มั่นใจเราขอถ่ายหนึ่งอัน มันก็จะเป็นอีกเรื่องอีกความรู้สึกนึงนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่า เอส เอ อ่ะมีการประเมินว่าคนนี้ลูกค้าคนนี้ซื้อไปขายแล้วมีของให้หรือไม่ให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวเราจะไม่ค่อยแบบถ่ายรูปเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงคืออยากจะโฟกัส moment ที่เรากำลังดูของไม่อยากแบบภาวะพะวงกับการถ่ายรูป กับอีกอย่างนึงก็คือคุณสามีเป็นคนที่ถ่ายรูปได้ไม่สวยเลย เวลาเขาถ่ายเราค่ะ มันจะเป็นมุมแบบคนแคระอะมุมแบบกดอะฉะนั้นแบบเราไม่อยากขึ้นรูปเหล่านี้ให้ทุกคนดูมันน่าเกลียดมาก คือถ่ายออกมาคือถ้าให้สามีถ่ายนะเราจะไม่อยากซื้อสักใบเลย เพราะว่าฉันไม่เห็นจะสะพายอะไรแล้วสวยเลย มันดูแบบเตี้ยแล้วก็ขาสั้น โอเคนะ เข้าใจตรงกัน ก็เลยจะเป็นที่มาของการที่ไม่ค่อยมีรูป แต่ว่ามีของจริงๆ แล้วก็เลือกถ่ายมาเฉพาะอันที่ชอบมากๆ ที่แบบขอเขากลับมาคิดอะไรอย่างเงี้ย เก็บมาเผื่อ แต่อันเนี้ยเป็นอันที่สุดท้ายสอยเขามา เดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ มาแกะถุงไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะถุงของ Dior นะคะ นี่มีน้องดาวห้อยมาด้วย แล้วก็เป็นถุงปกติแล้วพ้นช่วงคริสต์มาส แต่ว่าเรามีถามเขาเหมือนกันว่ากล่องอันนั้นน่ะยังมีอยู่ไหม เขาก็บอกว่ายังมีนะคะ เขาก็จะใส่กล่องนั้นมาให้ เดี๋ยวยังไงมาดูไปพร้อมๆกัน นี่เขาก็จะมีการเอากระดาษมาปิดของไว้ให้นะคะ ก็จะมีการพับจีบมาสวยงามแบบนี้เป็นกระดาษ Dior แล้วก็มีกล่องอยู่ค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ ใหญ่โตอลังการงานสร้าง แล้วก็มีกล่องของอยู่ค่ะ นี่ หู ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ มาดูใบเสร็จกันก่อน ซองใหญ่มากนะคะ พรีเมียมอลังการ ชอบ Dior มากเลยอ่ะ เขาทำให้มันแบบใหญ่ตุ้มใหญ่อลังการ มีความพิเศษไปซื้อเครื่องสำอางซื้อลิปอ่ะ เขาก็แบบมีของแถมให้เยอะมากๆเลย แบบ เออ รู้สึกใจฟู รู้สึกดีนะคะ เมื่อช็อป Dior เป็นโบ อย่างนี้ อืม จริงๆแล้วอ่ะ มาดามมีต่างหู Dior ด้วยนะ น้องสะใภ้ซื้อมาให้วันเกิด แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ ขี้เกียจเอามาเข้าฉาก <laughs> แกะไปด้วยนะคะ นี้ อ่า ก็จะมีการติดสติกเกอร์มาให้ เอิ่ม ถุงอันนี้เขาไม่ได้ฉีดน้ำหอมให้นะคะ ไม่มีกลิ่นหอมใดๆ แปลกดีตอนแรกเข้าใจว่าเป็น signature ของ Dior เพราะว่าทุกคนพูดกันมากๆเลยว่าซื้อ Dior แล้วแบบได้น้ำหอมหอมมา เอ อะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นโซ่ไหมคะ อ่าใช่ งั้นดูกระเป๋าก่อน น้องกระเป๋า อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบของรองไม่มีอะไรมาก เป็น card holder เล็กๆนะ แต่ว่าน่ารักมาก รุ่นนี้คือน่าจะเป็นรุ่นที่ฮิตมากเหมือนกันท่ามกลางสาวไทยทั้งหลาย แต่เราซื้ออันนี้มา เพราะว่าหนึ่งรุ่นนั้นนะไม่มีของ แล้วก็ขี้เกียจจะรอและก็แบบอีกใจหนึ่งอะคือพอได้ลองรุ่นนี้แล้วรู้สึกว่ามัน practical กว่านะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือเขาใส่การ์ดได้ วันนั้นมาดามลองแล้วเอาการ์ดทั้งหมดเกือบสิบใบที่ตัวเองมีใส่ลงไปทั้งก้อนเลย คือได้อยู่ แล้วก็เขามาพร้อมโซ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันดีกว่า card holder ตรงที่ว่าเวลาวันไหนอยากไปเบาๆ ไปแค่ซูเปอร์ หรือว่าไปเดินเล่นในเมือง แล้วติดเงินไปเผื่อ แบบเดินเป็นหลักแต่ว่าเผื่อช้อปปิ้งด้วยอ่ะ เราก็ไม่ต้องพกของไปเยอะ แล้วก็ใส่อันนี้ เข้าไปเพิ่ม แล้วเราก็ไปได้สะพายข้างน่ารักมากจริงๆ หรือถ้าวันไหนไม่ใช้อ่ะ ก็แกะสายออก แล้วก็ใช้เป็น card holder จริงๆได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะมันไปใส่กับเข็มขัดได้ด้วย แปลว่าวันไหนถ้าเกิดเราไม่อยากอะไรเลย เราก็เอาไปใส่กับเข็มขัดที่เรามี ก็ได้อยู่ ดีงามมาก รู้สึกว่าชอบมาก ถึงแม้ว่าเข็มขัดจะรูเล็กไปหน่อย ใส่กับเข็มขัดปัจจุบันของเราไม่ได้ แต่ว่าเรามีเส้นเล็กอยู่อยู่ที่ไทย เดี๋ยวกลับไปจะต้องกลับไปเอานะคะ นี่ น่ารักมาก ชอบมาก มีความสุขมากเลย ไม่ของไม่ได้แบบชิ้นใหญ่โตอะไรมากนะ แต่ว่าประสบการณ์แล้วก็การที่ได้ประเดิมซื้อ Dior ครั้งแรกเป็นของตัวเอง ถ้าไม่นับฝากคนอื่นซื้อเนี่ย ก็โอเคอยู่ ราคาเขาคือ หกร้อยสี่สิบ สวิสฟรังค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่มีไม่ได้ tax refund นะ เพราะว่าซื้อในฐานะผู้มีถิ่นพำนักอยู่ที่นี่ ย้ำเผื่อว่าใครจะไปแจ้งศุลกากร <laughs> เสียภาษีแล้วนะ เป็นคนที่นี่นะ ใช้กระเป๋าที่นี่ไม่ได้เอากลับไทย เดี๋ยวตอนกลับไทยอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะคะ พี่ๆใจเย็นๆนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งปรับหนูนะคะ หนูอาจจะเอาเก่าหรืออาจจะไม่เอาเก่าหรือจะขายต่อ หรือว่าจะไปเสียพิธีศุลกากรตอนนั้นอีกทีนึง พี่ๆใจเย็นๆนะคะ <laughs> ไม่ได้ดังหรอกแต่รู้สึกว่าช่วงหลังแจ็คพอตเจอพี่ๆเขาบ่อย <laughs> โอเค จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ หนักไปทางการเล่าเรื่องแบบวีรกรรมการเข้าหา เอส เอ มากกว่ากระเป๋าน้องเขาไม่ค่อยมีอะไร แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเป็นโพสต์อื่นๆให้ฟังในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย